ชาคริต ชวนเมียเลิกดื่มเพื่อสุขภาพ แอนภัททิรา เล่าอย่างฮาพีคตั้งแต่วันแรก เป็นอีกหนึ่งคู่รักอารมณ์ดีสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนามกับภรรยาสาวแอนภัททิราที่มักจะมีเรื่องเล่าให้คนฟังได้ขำตามอยู่เสมอ ล่าสุดชาคริตและแอนได้ควงแขนกันมาออกรายการถามว่า อี พี หนึ่งทางช่อง YouTube ถามว่า โดยมีบางช่วงบางตอนที่เล่าถึงเรื่องการชวนกันลดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ที่เริ่มพีคตั้งแต่วันเริ่มต้นเลยทีเดียว แอน ตั้งแต่เย็นนี้ไปเราหยุดดื่มกันเนื้อลดปริมาณเพื่อสุขภาพด้วย แต่พอสักสี่โมงและหกโมงและเวลาคนขับรถจะกลับบ้าน จะเข้ามาถามทุกวันว่าคุณแอนคุณชาคริตซื้ออะไรเปล่าครับชาคริตก็จะบอกว่าถามแอนเขานูนว่า เขาจะเอาอะไรเปล่า หัวเราะ แอน แล้วเราก็กลัวเขาว่าด้วยความว่าวันนี้มันหยุดดื่มจริงเปล่าวะ เราก็จะบอกว่าไม่รู้ดิแล้วแต่เธอ หัวเราะ แต่มันได้เวลาแล้วไง เวลาของเราประมาณกี่โมง ชาคริต ห้าโมงครึ่งถ้าเซเว่นเขาให้ซื้อก็ซื้อได้แล้ว หัวเราะ แอน แน่ใจนะไม่เอาอะไรเดี๋ยวคนรถกลับแล้วนะ ถามเราแบบนี้เออจะให้เราเป็นคนพูดขึ้นมาใช่ไหมคือประเด็นอะถึงเวลาพรุ่งนี้เช้า ก็เธออะซื้อมาก็เธอเป็นคนสั่งซื้อแต่คือทุกวันเขาจะพยายามพุชมาให้เรา ชาคริต ไม่ก็คือเราคิดแล้วไง ถ้าเกิดเดี๋ยวคนรถกลับไปปุ๊บอยู่ดีๆตังหงิดขึ้นมาสักสองทุ่ม ก็ต้องขับรถออกไปอีกแล้วไง ก็ให้มันจบจบตรงนี้ไป ชาคริต เรากะว่าจะลดแต่พอหันไปเสร็จปุ๊บ มันอาจจะเหลืออยู่แค่นี้พอดีเราก็คิดว่า เราก็ลงทุนกันมานาน ถ้าอยู่ดีๆเราคัตออฟเลยเดี๋ยวร่างกายมันจะรวน มันจะนอนไม่หลับหรืออะไรแบบนี้ ชาคริต หรือเอาแบบชิวๆคนละสองแก้วอะไรแบบนี้แต่คราวนี้พอมันเหลืออยู่แค่นี้ปุ๊บ ทำมือบอกปริมาณเล็กๆ มันก็ไม่พอไง มันแบ่งกันไม่ได้ มันก็เลยต้องไปเอาแบบอย่างนี้ ทำมือเพิ่มปริมาณใหญ่ขึ้นมาก กลับเข้ามา เพื่อที่จะได้คนละสองแก้วพอดี เอานะมันก็เป็นสิ่งที่ enjoy life แอน คืออะไรก็แล้วแต่ แต่ทำไมถึงไม่พูดออกไปเองว่าไปซื้อมาขวดหนึ่งทำไมต้องแบบไปถามแอนอสุดท้ายแล้วคนผิดคือคนสั่งซื้อไง